ข้าพเจ้าขอเปิดเสียงนี้บูชาพระอุปคุต เพื่อความไกลห่างจากความเศร้าหมองใจ เพื่องานบุญที่จะกระทำสร้างไว้ จะได้ปลอดภัยจากหมู่มาร ขออัญเชิญบารมีพระคุณท่าน พระอุปคุต ผู้ชนะมารอันชั่วร้าย แม้ผู้สวด ผู้เปิดฟัง หรือได้ยินจงสุขใจ เจ้าที่เจ้าทางไซจงสุขสม สาธุ พระมหาอุปคุต ผู้วิสุทธิ์ทรงเคร่งพระวินัย เสียงบูชาพระคุณเจ้าโปรดรับไว้ เพื่อขยายไพศาลสรรเสริญคุณ ขอให้แดนแห่งนี้ไม่มีโรค ปราศจากทุกโศกคนภัยพาล หากมีเทพเทวดาในสถาน ขอให้ท่านได้รับฟังเป็นกุศล เสียงบูชาบารมีอรหันต์ นมัสการพระคุณท่านอุปคุต ขอให้งานจงได้ดีและมีสุข ให้ลูกหลานกตัญญูรู้ทางธรรม ขอให้เสียงสรรเสริญที่เปิดฟัง จงได้มีแรงกำลังพลังที่ล้ำเลิศ ปราบเสนียดและจันไรหายไปเถิด และได้เกิดซึ่งกุศลสบายใจ ข้าพเจ้าขอไหว้นมัสการ ขอพรท่านให้ตนและพ่อแม่ อีกขอพรให้ครอบครัวที่ดูแล จงปลอดภัยให้มีแต่ความเจริญ สาธุ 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 Upakutto ca mahāthero sambuddhena viyākato mārañca mārabalañca so idāni mahāthero namassitvā patiṭṭhito ahaṃ vandāmi. Idāneva upakuttaṃ ca mahātheraṃ yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidaṃ seti asesato mahālābhaṃ bhavantu me. ข้าพเจ้าบูชาพระอุปคุตอยู่ ขอท่านทั้งหลายจงอย่าเบียดเบียน จงอย่ามีเวร จงอย่าอาฆาต จงอย่าพยาบาทต่อกันและกันเลย สาธุ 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 อนุโมทามิ ข้าพเจ้าขอเปิดเสียงนี้บูชาพระอุปคุต เพื่อความไกลห่างจากความเศร้าหมองใจ เพื่องานบุญที่จะกระทำสร้างไว้ จะได้ปลอดภัยจากหมู่มาร ขออัญเชิญบารมีพระคุณท่าน พระอุปคุต ผู้ชนะมารอันชั่วร้าย แม้ผู้สวด ผู้เปิดฟัง หรือได้ยินจงสุขใจ เจ้าที่เจ้าทางไซร้จงสุขสม สาธุ พระมหาอุปคุต ผู้วิสุทธิ์ทรงเคร่งพระวินัย เสียงบูชาพระคุณเจ้าโปรดรับไว้ เพื่อขยายไพศาลสรรเสริญคุณ ขอให้แดนแห่งนี้ไม่มีโรค ปราศจากทุกข์โศกคนภัยพาล หากมีเทพเทวดาในสถาน ขอให้ท่านได้รับฟังเป็นกุศล เสียงบูชาบารมีอรหันต์ นมัสการพระคุณท่านอุปคุต ขอให้งานจงได้ดีและมีสุข ให้ลูกหลานกตัญญูรู้ทางธรรม ขอให้เสียงสรรเสริญที่เปิดฟัง จงได้มีแรงกำลังพลังที่ล้ำเลิศ ปราบเสนียดและจัญไรหายไปเถิด และได้เกิดซึ่งกุศลสบายใจ ข้าพเจ้าขอไหว้นมัสการ ขอพรท่านให้ตนและพ่อแม่ อีกขอพรให้ครอบครัวที่ดูแล จงปลอดภัยให้มีแต่ความเจริญ สาธุ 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 Upakutto ca mahāthero sambuddhena viyākato mārañca mārabalañca so idāni mahāthero namassitvā patiṭṭhito ahaṃ vandāmi idāneva upaguttaṃ ca mahātheraṃ yaṃ yaṃ upaddavaṃ jātaṃ vidaṃ seti asesato mahālābhaṃ bhavantu me. ข้าพเจ้าบูชาพระอุปคุตอยู่ ขอท่านทั้งหลายจงอย่าเบียดเบียน จงอย่ามีเวร จงอย่าอาฆาต จงอย่าพยาบาทต่อกันและกันเลย สาธุ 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 อนุโมทามิ ข้าพเจ้าขอเปิดเสียงนี้บูชาพระอุปคุต เพื่อความไกลห่างจากความเศร้าหมองใจ เพื่องานบุญที่จะกระทำสร้างไว้ จะได้ปลอดภัยจากหมู่มาร ขออัญเชิญบารมีพระคุณท่าน พระอุปคุต ผู้ชนะมารอันชั่วร้าย แม้ผู้สวด ผู้เปิดฟัง หรือได้ยินจงสุขใจ เจ้าที่เจ้าทางไซ จงสุขสม สาธุ พระมหาอุปคุต ผู้วิสุทธิ์ทรงเคร่งพระวินัย เสียงบูชาพระคุณเจ้าโปรดรับไว้ เพื่อขยายไพศาลสรรเสริญคุณ ขอให้แดนแห่งนี้ไม่มีโรค ปราศจากทุกโศกคนภัยพาล หากมีเทพเทวดาในสถาน ขอให้ท่านได้รับฟังเป็นกุศล เสียงบูชาบารมีอรหันต์ นมัสการพระคุณท่านอุปคุต ขอให้งานจงได้ดีและมีสุข ให้ลูกหลานกตัญญูรู้ทางธรรม ขอให้เสียงสรรเสริญที่เปิดฟัง จงได้มีแรงกำลังพลังที่ล้ำเลิศ ปราบเสนียดและจันไรหายไปเถิด และได้เกิดซึ่งกุศลสบายใจ ข้าพเจ้าขอไหว้นมัสการ ขอพรท่านให้ตนและพ่อแม่ อีกขอพรให้ครอบครัวที่ดูแล จงปลอดภัยให้มีแต่ความเจริญ สาธุ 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 อุปคุตโตจะมหาเถโร สัมพุทเทนะ วิยากโต มารัญจะ มาระพรัญจะ โสอิธานิ มหาเถโร นมัสสิตวา ปฏิทิโต อหังวันทามิ อิทาเนวะ อุปคุตตัง จะมหาเถรัง ยังยัง อุปทวัง ชาตังวิทัง เสติ อเสสโต มหาราพัง ภวันตุเม ข้าพเจ้าบูชาพระอุปคุตอยู่ ขอท่านทั้งหลายจงอย่าเบียดเบียน จงอย่ามีเวร จงอย่าอาฆาต จงอย่าพยาบาทต่อกันและกันเลย สาธุ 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 อนุโมทามิ